ถ้าถามว่าติดเกมนี้ไหม ก็ไม่ค่อยนะครับ เล่นทุกวันเลย <laughs> คือถ้าเกิดเทียบกับภาคที่สองเนี่ย เออมันคนละแบบกัน สนุกคนละแบบ อันนี้มันต้องแบบวางแท็กติกนิดนึง อันนู้นคือ แล้วแต่จังหวะ แล้วแต่ช่วง วันนี้นะฮะ มาในแพ็คเมื่อวานที่เราเปิดไปเราเล่นฝั่งซอมบี้ไปแล้ว วันนี้มาฝั่งของพืชกันบ้างนะครับ ผมสนใจพืชตัวนี้ เจ้าแก้วมังกรนะฮะ เป็นมังกรโดยแท้เลย หน้าตาคือมังกรเลย ความสามารถของเจ้าแก้วมังกรนะครับ บอกว่าซอมบี้ trick เนี่ยจะใช้หกสมอง คือน่าจะเป็นการเพิ่มจำนวนสมองที่ต้องใช้ ขู่ด้วยเหรอ เวลาที่จะใช้ trick นะฮะ น่าจะอย่างนั้น ผมจัดแพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในแพ็คของซิตรอนนะฮะ เรามาถึงด่านบอสพอดีเลย ลัสโบอีกแล้ว ขอการ์ดเป็นพืชมาก่อน โอ้โห เฮ้ย ได้เลย มาเลยด่านแรก ใช้ต้องแปดเลยนะฮะ แปดดวงอาทิตย์ ลัสโบมีความสามารถในการบวกสอง health แล้วก็บวกหนึ่งการ์ด ในเริ่มแรก นี่ไง เอช พี ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็การ์ดซอมบี้มาตัวหนึ่ง เราวางอะไรไม่ได้เลยฮะ ข้ามไปก่อน โจมตีมาหนึ่ง เหลือสิบเก้า หนาม วางหนามได้อย่างเดียว ก่อนที่จะโจมตีจะทำสอง damage ก่อน อันนี้ละกัน วางหนามไป โอ้มันมาตั้งแถวงี้เลยเหรอ อ่ะฮะ โดนมาหนึ่ง จิ้มไปลดไปแค่หนึ่ง เหลือสิบหกนะครับ มีแต่การ์ดอันเนี้ย วางแมวน้ำได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ คือถ้าเกิดปลูกพืชบนนี้ใช่ไหม มันเป็นพื้น ถ้าเกิดปลูกพืชบนนี้ แล้วโจมตีฮีโร่ เราจะสุ่มการ์ดได้ โอเค ไม่จำเป็น มีเกราะ แล้วก็มีสี่ตัวนะฮะ ตอนนี้เสียเปรียบมาก วางได้สาม ตัวหนึ่ง ต้องจัดการสักตัวหนึ่งก่อน ตัวนี้ละกันตรงกลาง โอเค ได้เกราะมา ได้ฮีโร่มาครับ โจมตีไม่โดนเรา โอเค ใช้เลย ปกป้องพืช ได้การ์ดมาอีกใบหนึ่ง แต่ไม่ปกป้องตัวเอง ปกป้องแต่พืช หลุดไปสองตัว เราเหลือสิบสี่ เขาเหลือยี่สิบสอง อันนี้คือบวกสองพืช บวกสอง เอช พี นะฮะ บวกให้ตัวไหนดี ตัวนี้ จัดไป อ้าว โอ้โห เราบวกสองให้เขา เขาทำลายพืชเลย กันไม่ได้ด้วย โอ้ยังโกง <laughs> ทุบพืชเราทิ้งเลยอะ อุตส่าห์มีเกราะที่หัวใจนะ เอช พี ยังไม่ลดเลยเนี่ย อืม โอ้โห สุ่มซอมบี้ขึ้นมาอีก ยังไม่ได้โจมตีบอสเลยนะครับ ไปแล้ว เอช พี หมดแล้ว ตัวนี้หมดไป แลกกันไป อย่างนั้นปูอันนี้ก่อนแล้วกัน เป็นพื้นขึ้นมาอย่างนี้ฮะ ปลูกข้างบน โอเค ตีมาสอง สอง แลกกันไป โจมตีมา สุ่มการ์ดไหม สุ่มการ์ดจริงด้วย แล้วก็สุ่มการ์ดมาอีกทีหนึ่งอ่า เข้าใจแล้ว ทีนี้ก็ กั้นตัวนี้ ตัวหนึ่ง สุ่มซอมบี้ขึ้นมา บนพื้นที่ของเรา มากั้นเอาไว้ ตีไป ตีไป เออ โอเค แปดแล้วมังกรมาแล้ว วางได้ไหม มังกร มังกรนะฮะ ซอมบี้ trick ต้องใช้ถึงหกด้วยกัน ตรงนี้พอดีเลย ไม่สามารถวางซอมบี้ได้ใช่ไหม เพราะว่ามีหนามอยู่ หมดแล้วฮะ จะช่วยเราได้หรือเปล่ามังกร ไปแล้วตัวหนึ่ง ตีไป แลกกัน ลบไปหกเลยทีเดียว รู้เรื่อง รอเวลานี้มานานแล้ว รอมานานแล้วเพื่อน ให้มันรู้กันไปเลย <laughs> ตอนแรกได้เปรียบอยู่ไม่ใช่เหรอ ฮะ เอช พี ก็เยอะกว่า ยังไง เอามีเกราะ มีเกราะ เออ เรียบร้อย เจอมังกรเราไป <laughs> สุดยอด สองทีรู้เรื่อง เรียบร้อยฮะ เจอกับเจ้าเบลนฟรีส โซนน้ำแข็ง โดนแช่แข็งแน่นอนอย่างนี้ อ่า อันนี้ดีมากเลยการ์ดนี้ที่เป็นหนาม ส่วนอันอื่นวอลนัทเปลี่ยนดีไหม วอลนัทก็โอเคนะ ถึงแม้จะโจมตีไม่ได้ เป็นเกราะได้อยู่ ตัวนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ ตรงกลางเลย freeze พืชเรา มาถึงก็ freeze เลยฮะ แค่ตัวเดียวเนี่ยนะ อ่าฮะ มาตัวหนึ่ง ใช้สอง เอานี้วางได้ไหม damage ไป น่าจะได้ หนามขึ้นมา สอง damage พอดีนะครับ เรียบร้อย โจมตีบอสไป โอเค สวย ฉลามใช่ไหมเนี่ย ฉลามกับแมวน้ำ แมวน้ำยังไม่มา ใช้วอลนัทกั้นดีไหม เปลี่ยนซอมบี้ให้เป็นซอมบี้ โอเค อันนี้จัดมา กลายเป็นซอมบี้แบบอ่อนๆนะฮะ <laughs> เรียบร้อย แล้วก็กั้นวอลนัทให้เขาหน่อย เหลือหนึ่งโอเค บล็อกการโจมตีไป อุ้ย damage สี่เลยเหรอ มาจากไหนอะ เมื่อกี้เห็นเห็นหนึ่งอยู่ ใช้ trick เหรอ แมวน้ำจัดการได้นะ สามเราจะเหลือหนึ่ง ยังไงก็ต้องใช้แมวน้ำ เพราะว่า damage เยอะ โอเค หมดแล้ว โดนมาสองอ๋อมีเกราะพอดี ปกป้องพืชของเรา โอเคครับ ใช้เลย รอบนี้ easy ครับโจมตีไป อ่าป้องกันไปเรียบร้อยสวยมาก มังกรยังไม่มา อันนี้วางได้ แล้วก็เหลือหนึ่งอันนี้วางได้โอเค จัดไป ยิงไปฮะ สวนไปเรียบร้อยยิงไปอ้าวมีเกราะ แมวน้ำจัดการเหลือเก้า รอบนี้ไปที่สวย ปลูกอันนี้แล้วก็เอาพืชวาง จะได้สุ่มการ์ดมาหนึ่งใบ พัดการ์ดของเราออก ออกมาตัวหนึ่ง แต่ไม่รอดแล้วนาย อ้าวแมวน้ำเออนึกว่าไม่ตีเอามีเกราะอีกโถเอ้ย ซอมบี้บวกสอง เอช พี บวก damage ด้วย เฮ้เฮ้เฮ้มาแล้ว แต่ยังใช้ไม่ได้ครับไม่พอ <laughs> แต้มไม่พออุตส่าห์มายังไงก็ต้องบล็อกตัวนี้กันไว้ก่อน ต้องบล็อกไว้นี้มา โจมตีได้ไหมรอบนี้ เขาเหลือแค่สามอ่ะแมวน้ำทิ่มก็หมดแล้วอ่ะ เออจบ ยังไม่ได้ใช้เลยมังกร อ่าการ์ดใหม่อันนี้ เปลี่ยนอันนี้แล้วกัน เป็นใบไม้อันนี้เปลี่ยนดีกว่า <laughs> เป็นอันเดิม ได้ซอมบี้มาตัวหนึ่งอ่าเราวางได้อยู่ โอเค กันไว้ก่อน โจมตีไม่ได้นะฮะกันอย่างเดียว ได้มาสองก็ยังวางไม่ได้ แต่วางวอลนัทได้ anti-hero โอ้โหวางสองตัวเลยอ่าเรามีอยู่สองบล็อกได้ตัวหนึ่ง บล็อกตัวนี้บล็อกตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นซอมบี้แบบธรรมดา เป็นไงเอาเหลือสอง นึกว่าจะเหลือสักหนึ่ง ผมโดนสอง damage จริงๆน่าจะวางตรงกลางดีกว่านะได้มาสาม วางพืชไม่ได้ วางพื้นได้อย่างเดียว วางพื้นก็ต้องวางไป โอเคทำได้แค่นี้ฮะ มีซอมบี้มาใหม่ โดนมาสอง เพิ่ม damage กับ เอช พี ด้วย โอ้โหตรงหีบสมบัติก็เพิ่มครับ กลายมาเป็นซอมบี้ธรรมดาตัวหนึ่งออกจากสมบัติไปโอ้โหมีม้ามา ฮีโร่เขายังอันนี้อยู่เลยเราจัดการอะไรได้บ้างเราวางได้แค่อันเดียว เพราะว่ามีแต่การ์ดสี่ทั้งนั้นเอ๊ะแต่ว่าม้ามันติดอยู่ใช่ไหมคือด้านขวามันไปไม่ได้นี่ติดซอมบี้ตัวอื่นอยู่ โอ้น่าจะไม่เป็นไรน่าจะโดนแค่ช่องเดียวตรงนี้ งั้นบล็อกตัวนี้แล้วกันไม่มีตัววางในน้ำ แลกกันไป นี่บล็อกไปโดนมาหนึ่ง อ่าได้การ์ดพอดีวอลนัท วางตรงไหนได้ วางในน้ำไม่ได้ <laughs> เฮ้ยวางนี้ดีกว่า โอเค อ่ะบล็อกโดนมาสามเหลือสิบเอ็ด ฝั่งนู้นยังไม่โดนนะฮะโอ้โหแมวน้ำก็มาอันนี้โจมตีได้กั้นได้ด้วย แต่วางในน้ำไม่ได้บวกสอง เอช พี ให้พืชเราฮะ บวกสอง เอช พี ให้พืชเรา บวกสองตัวนี้แล้วกัน ไม่มีการ์ดโจมตีเลยอ่ะ มีแต่การ์ดเป็นความสามารถกับวอลนัทเพียบเลย โอ้โห damage ขึ้นมาเป็นหก แย่แล้วฮะตอนนี้ เนี่ยมีแต่วอลนัทอะวอลนัทวอลนัทวอลนัทเต็มไปหมดเลยช่องขวาสุดก็โดนโจมตีตลอด อ้าวกลายเป็นเกาะอีก โอ้โห เสียเปล่าเลยตรงนั้น เออตีไปโดนมาสาม นะฮะ ห้า เอช พี ห้า damage นะครับวางตรงนี้ได้ เหลือสองวางอันนี้ได้อันหนึ่ง เอาบวกมาอีกหนึ่งด้วย เอาตัวนี้วางไม่ได้แฮะใช้อันนี้ได้เพิ่ม damage ให้เราบวกสองแล้วก็ลบ damage ของซอมบี้ไปสอง ช่องนี้ได้ไหมได้นี่ไง กลายเป็น damage ศูนย์ โดนไป แต่ผมยังไม่มีแมวน้ำอ่ะ ปัญหาคือขวาสุดนี่แหละ ตีไป เนี่ย นี่คือปัญหาเลยผมทำอะไรไม่ได้แล้วฮะ มันไม่มีตัววางในน้ำอ่ะ จบเลย มาได้การ์ดมา ทำได้แค่กั้นเกาะแค่นั้นเอง เออ เนี่ยเพิ่งจะมาแมวน้ำโอ้โห คงต้องจัดการ์ดใหม่นะฮะ ให้มัน balance กันกับพื้นที่ที่เราใช้ด้วยเดี๋ยวรอบหน้าเรามาเปิดแพ็คใหม่แล้วกันฮะหาการ์ดเพิ่ม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ